วันของเคนนะครับวันนี้พาน้องคีธมาเที่ยวทะเลครั้งแรกเป็นยังไงไปดูกันครับทุกคน
จริงๆมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะมา
ไม่แบบครั้งแรกที่เขาแบบว่ายน้ำดิ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ไหมนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เดี๋ยวโดนรถชน แต่ก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจพวกเรานะครับมาเที่ยวทะเลอ่ะมาไม่ได้ครั้งแรกพูดถึงแต่พูดถึงว่าเขาเรียกนะ
จะได้ลงน้ำใช่ไหม
ที่ลงน้ำเนี่ยวันนี้ครั้งแรกเดี๋ยวมาดูกันนี่ผมเตรียมห่วงยางมาทุกคน เขาเรียกห่วงยางห้อยคอ
หัวคอหัวคอ
ห่วงคอนะครับแล้วเราก็ทำการเตรียมชุดว่ายน้ำอะไรมาเรียบร้อยเดี๋ยวลองดูกันว่าคีจะชอบไหมลงน้ำครั้งแรกนะครับผมโอเคไปดูกัน คือครั้งแรกที่คีธมาทะเลนะผ่านทางทุกคนเคยดูคลิปแล้วคลิปเหมือนคลิปถ่ายปกปฏิทินนะ ใช่ปะคลิปถ่ายปฏิทินเนี่ยตอนนั้นคือไปเนี่ยหลับเลยแต่ตอนนี้ตื่นอยู่ทุกคนเลยเดี๋ยวมาดูกันว่า
ใช่ถ่ายทีใช่ใช่ใช่
จะเป็นยังไงกันครับ รอบก่อนมาหลับ <laughs> รอบนี้ก็เลยมาเร็วหน่อยก่อนที่เขาจะหลับนะครับ ไปดูกันนี่โหดูเปลี่ยนชุดว่ายน้ำด้วย ไงลูก ไอ้เด็ก ชอบไหม ไหนทอดหมวกกัน เอา หลังจมูก คีครับ <laughs> คีครับ
Enjoy enjoy
รอบนี้ไม่หลับแล้วนะ
enjoy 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 ไหนดูพี่ม้าดิพี่ม้ากบๆอ่ะ
เดี๋ยวพี่อาร์ดิพี่อาร์ดูพี่มา เห็นพี่มาไหม
พี่ม้ากบๆ พี่ม้า ไหนไปดูพี่ม้ากบ
ชอบไหมลูก
เธอระวังนะ
เป็นไง ลูกชอบไหม
<laughs> น้องคี
นี่ครับนี่คือครั้งแรกที่ลงน้ำ ป๊าป๊าค่อยจับมัน ให้เขาลงขาก่อน
อ่าเลยค่ะ
อาจจะได้นี่
โอเคครับจอยไหมอ่ะอุ้ยจะร้องไห้แล้วจะร้องไห้แล้ว
น้องคีไม่ชอบอะไรที่มันตก คีไม่ชอบอะไรตก
enjoy ไหมครับ
เบงเบงจ้า เบงเบงจ้า
อุ้ยเบะแล้วอ่ะ เบแล้ว
ลงกอง
โอ้ไม่ชอบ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 โอเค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 เลิกเลิกเลิก
โอเคโอเค เปลี่ยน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 
เลิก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 
ชอบไหมลูก ว่ายน้ำอ่ะ ป๊า happy มากเลยนะ ชอบไหม ชอบเนาะ ไม่ชอบหรือเปล่าว่ายน้ำอ่ะคุยกันก่อน อ๋อโอเคโอเคไม่ชอบแต่น้ำมันเย็นใช่ไหม เธอชอบน้ำมันเย็นไง แต่รอน้ำอุ่นๆไหมหรือว่ารอโตขึ้นกว่านี้ก่อน รอแบบไหนดี รอโตขึ้นกว่านี้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวไปว่าย ใช่ไหม อ่า ใช่ใช่ คือน้ำมันเย็นเพราะน้ำมันตอนเย็นแล้วไงพอมันเย็นแล้วก็อย่างเงี้ยแหละรู้ว่าตอนบ่ายๆเพราะได้บ่ายน้ำมันจะไม่เย็น พอเย็นแล้วหนูก็ลงเล่นได้แต่เนี้ยมันมีแบบน้ำสะเก็ดสะเก็ดหนูไม่ชอบไง ใช่ไหม แล้วสระมันใหญ่ เออ ปาเข้าใจว่าสระมันกว้างพอมันกว้างหนูก็แบบกลัวไงเพราะมันกว้างเพราะเพิ่งเคยลงเพิ่งลงน้ำครั้งแรกดิใช่ไหม เพราะรอบนั้นไม่ได้ลงไง รอบนั้นมาแล้วก็หลับก่อนนะเรา นะเนี่ยก็จะหลับไปเนี่ยนะ ทีหลังรอบหน้าเดี๋ยวมาตอนโตอ่ะเดี๋ยวไหว้ไปไหว้ ฮะ ฮะ อ่า จะไปไหว้ที่ไหนอะบอกมา โอเค เข้าใจเข้าใจ โอเค โอเคครับทุกคนเข้าใจเข้าใจคีนเนาะบอก เนี่ยแหละเนาะลูกเขาหนาว แต่ว่าไหมเนาะ ทุกคนครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปพาน้องคีธลงทะเล
ได้
ไม่ต้องสงสัยอะไรทำไมพูดเบา นี่ นะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมที่ติดตามเราถึงตอนนี้นะครับถ้าใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าดูว่าเราจะพา อังคีจะไปทำอะไรโอ้ตอบรับด้วย โอเคครับเดี๋ยววันนี้เราไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ